สบายดีวิดีโอนี้อาจารย์จะมาสอนเกี่ยวกับการเคลดไอยเลขกำลังนิยามของมันและวิธีเคลด่อตัวอย่างให้จำนวนจริง A แล้วก็ให้จำนวนทวนบวก N เขียนแบบนี้เขาจะอาา่านว่า A ขึ้นกำลัง N หรือ A กกำลัง N เนาะ A ตัวนี้ เขาเอิ้นว่าพื้นพื้นข้องเลขกำลังส่วนเอ็นนี้เอิ้นว่าตัวกำลังกำลังเอกำลังเอ็นมันจะเท่ากับเอคูณเอคูณเอต่อต่อไปเอ็นเท่อ ไม่อว่า A กําลังเอเขาจะเอาพื้นของมานี้คูณกันตามกําลังนี้เนาะเป็นเอเทือถ้าว่ามันกําลังมีจักตัวเขาเอาพื้นคูณกันเท่านั้นเทือ,อามาเบื้องตัวอย่างยางทีหนึ่งลนะสองกำลังสามอันนี้พื้นของเหล็กซองตัวกำลังแม่สาม แสดงว่าเรา,าก็เอาเลขซองนี้คูณกันซ้ำเธอกลายเป็นซองคูนซองคูนซองดังนั้นเราก็คูณกันเนะ่าซองซอง,องเป็นซตัวนี้เราออกซออกซแล้วมาคูณซองตัวนี้อีกมันจะเท่ากับแปดประมาณเรืนี้ไปย่างทีซอง c กำลังสองท่ากับพื้นพองเาแม่นเลข c ตัวกำลังเลขสองแสดงว่าเราก็เอา c นี้คูณกันสองเทือก็จะกลายเป็น c คนูน c c c เท่ากับสิบหกอันนี้แมน นิยามและตัวอย่างของเลขกำลังวันนี้เรามาเบิ่งสูตรพ้นคูณของเลขกำลังนะสูตรตัวที่หนึ่งที่หนึ่งแมน a กำลัง M คูณ A กำลัง, a, ง n สังเกตเห็นว่าสูตรตัวที่หนึ่งนี่แมนพ้นคูณของเลขกำลังพื้นคือกันนะเป็นเลขคูณอยู่ เขาจะเอากาลังมาบวกกันพื้นนี้เขาจะเคลื่อนตัวเดียวมันจะคูณจากตัวกระยาเนาะก็เคลื่อนตัวเดียวแล้วเอากําลังนี้มาบวกกันได้เป็นเอ็มบวกเอ็นแบบนี้เนาะสุดตัวที่หนึ่งตัวย่างที่หนึ่งองกำลังสมคูณซองกำลังสอง สังเกตบิ่งว่าพื้นข้องเห่ามนเล็กซ้องเนาะนั้นเราก็เคลื่อนตัวเดียวเล็กซ้องตัวเดียวกําลังมาบวกกันกลายเป็นสามบวกให้กับซ้องเท่ากับซ้องกำลังหา้าทีนี้เราสามารถคิดลาต่อโดยใช้ตัวทําอิดนี่เนาะเท่ากับซ้องกำลังห้าก็แสดงว่าเห่าเอา เลขซองคูณกัน5เทือกลายเป็นซองคูณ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 ซองวิธีคูณเขาก็คูณเท่าละตัวกันเลยเนาะตัวนี้คูณกันซองซองซีซีมาคูนซองตัวนี้เป็นแปดแปดมาคูนซองตัวนี้เป็นสิบหหมาคูนซองตัวนี้เท่ากับ30สิบซองประมาณนี้ ชั่วโมงหน้าจะต่อสูต้ต่อไม่เนาะโอเค